สวัสดีครับ มาพบกับ EP ที่ 2 นะฮะ กับแอป Thai Chess Duel นะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นหมากรุกอยู่แล้วนะฮะ ก็ ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะมีท่านผู้ชม เข้ามาติดตามบ้างหรือเปล่า แล้วก็มาเล่นด้วยกันสนุกด้วยกันอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดพร่ำพรรณนาเพื่ออะไรนะฮะ <laughs> แต่ก็ อยากทำนะฮะ อยากทำช่องนะฮะ ก็เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กับช่องนี้นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ดูนะครับ ข้อมูลของผม แล้วก็มีแพ้มีชนะนะครับ ปกติเหมือนทุกคลิปที่เคยบอกนะครับ อันนี้มีออก3นี่ก็เนื่องจากว่า มีเหตุฉุกเฉินนะครับ อันนี้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะออกนะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ ที่เล่นแล้วชอบออกเนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเสีย เวลานะ ก็คือแพ้ก็คือต้องแพ้นะครับ แต่วันนี้ คือก็จะพยายามทำคลิปที่ พยายามที่ไม่ให้ตัวเองออกนะครับผม ก็ เริ่มกันเลยนะครับ มาดูนะครับแฮนด์อ้าวยกเลิก <laughs> เหมือนทุกคลิปเลยอ่ะ ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ เขาเห็นแต้มเราเหรอหรือว่าไง ไม่ทราบนะครับว่าเห็นแต้มเราหรือเปล่านะครับผม นี่เป็นช่วงเวลาว่างๆนะครับ ผมก็เลยอัดคลิปไว้ เฉยๆนะครับ ก็พอดีมีคน เยอะนะครับที่รีสอร์ทนะครับเรามาดูนะครับ จะโดนยกเลิกอีกไหม ไปดูก่อนครับ แต้มเขา 900 กว่าเองอ่ะ ไม่ได้ดูถูกนะครับ เขาอาจจะเจ๋งก็ได้นะครับ แต่เขาแพ้เยอะออก 49 นะครับ แต้ม 900 กว่า เรา 1,500 เลยนะ แต่เราไม่ได้เล่นเก่งเราเล่นบ่อย <laughs> ไม่ได้เล่นเก่งครับผม เขาเปิดเม็ดมานะครับ เราเปิดตัวนี้เลย นะครับ ขึ้นโคนไป นะครับ ขึ้นโคนไปเพื่อผูกไว้ก่อนนะครับ ดูทรงแล้วเขาจะเปิดเหมือนม้าโยงขวาป่ะ ใช่ไหม ต้องแทงเบี้ยสกัดไหมเนี่ย แทงขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ
6 BA7 มีหลอดเดียว หาปัญหาอยู่ค้นอยู่
ขึ้นมาไปเลย
ก่อนผมว่าผม BA7
กลัวขึ้นเบี้ยริมมาจังเลย
กระจายย้ายไปย้ายมา
โอ้โชคดีไป
ไม่ชอบ
พลาดนะครับเมื่อกี้พลาดผมพลาดนะ
หมุนไม่รัน
เขาน่าจะไม่ได้มอง
ไฟต้อง450 โวลต์
นะครับน่าจะเล่นโอ้เขาเปิดทรงมาดีนะเนี่ย
หมุนไฟไม่ถูก
ไม่แคร์ครับขึ้นต่อ
ได้ใช่ไหม
คือถ้าทิ่มเหรอ ทิ่มไหมทิ่มเลย
ได้โยมชอบเนี่ยพวก 6XN พวก 6XL เนี่ยเขาชอบ
นะฮะทิ่มเลย การเขาทิ่มไล่ม้าผมก็สูงอ้าวอย่างนี้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างนี้
เขาจุดไส้หลอดเนี่ยตรงจุดไส้หลอดนี่จะแดงเอง
เขาโคนขึ้นมาทำอะไร ไม่ค่อยดีนะตอนนี้ ขึ้นขุนก่อนแล้วกัน ดูเชิงไปก่อน
ใช่แต่ว่าไอ้หลอดมันสว่างสวยดีจัง
คนเขาได้ใช้ก็น่ากลัวแล้วนะครับ
6.3 6.3นี่ก็จุดได้ใช่ไหม
กินไปก่อนนะฮะ
26ได้
เขาต้องกินนะครับถ้าเขาไม่กินนี่แย่นะครับ โอ้โห เขาจะเอาขึ้นมานะครับ
ได้
โอ้เขายกมานี่เดือดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย นั่นไง
มันมีอยู่ตัวหนึ่งเป็น
งานจะงอก
ใหญ่ๆนะเป็นเหมือนกับลูกใหญ่ๆแต่ว่ามันเป็น8
ผมถอยก่อนแล้วกัน ถอยนะครับ
มันมี2ตัวครับ มันโอมมันน้อยกว่า
ขึ้นไปก่อนแล้วกันครับ
ไม่ถึง100 โอห์ม 8 โอห์ม
ผูกไว้ก่อน ตอนนี้สงสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ขึ้นไปก่อน
อ๋อต่อพ่วงเอา
ถ้าเขากินก็ให้กินไปเลยนะครับ ผมมานี่ก่อนแล้วกัน
10 วัตต์นะครับตัวนี้10 วัตต์
น่าจะลุกกินเรือได้นะครับถ้าเขากินเรากินเรือ ถ้าเขาไม่กิน เขาเตรียมเหมือนกันนะเนี่ย
กลาง
เล่นยากอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอาใส่ R สองเฟสนะ
จังหวะนี้ต้องเอาคูณขึ้นไป
แล้วต้องมี C ไหมครับ C
ลำบากนะเนี่ย
ต้องใส่ตรงกลางหรือว่าใส่
คูณขึ้นไปก่อน
ตรงริม
นะ
ในวงจรก็ใส่ริมแล้วเราจะใส่ตรงกลางใส่
คูณขึ้นไปแล้วกันครับ
R สองเฟสอะ ได้
เริ่ม น่ากลัวแล้วนะฮะ เขากินเรากินนะครับ
ได้
กิน2นะฮะ
ไว้
ก็ ขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะ ขึ้นไปแล้วกันนะครับ
เออ แล้วผมเห็นก็บอก
เขาเล่นโอเคเลยแหละ
เห็นก็บอกไปอ่ะลบค่าโวลต์นะผม
หรือผม
ว่าตรงไหน
โง่เองหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะฮะ
เห็นก็เขียนไว้ในวงจรผมก็งง เอาต้องพลิกไปครับ เอาตามวงจรดีกว่า
จังหวะนี้ยังไงเขาก็ไม่ทิ่มนะ
ดีกว่าไม่ปุ๊บปั๊บ อ๋อ
เราแทงไว้ก่อนไหม
อืม
แทงไว้ก่อนอ๋อเดี๋ยวเขาจะทิ่มโคนมาแลกนะฮะ
อ๋อขีดใช่ไหมที่ขีด
ม้าเราจะกระจุยเอานะฮะ
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 ผมเห็นเขียนไว้ร้อยกว่าโวลต์นะตรงนั้นผมก็งงเอ๊ะ
ม้าเราจะกระจุยนะครับเพราะฉะนั้น ขึ้นนี่ไปก่อนแล้วกัน
ลบค่าโวลต์
เดี๋ยวจะไปแทงม้านะฮะ
อ๋อ
ทำลายให้เขา อยู่ยากขึ้นนะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเอาม้าไปจับกินโคนนั่นไง เขายอมเสียสองเลยเหรอครับ
ได้ครับได้
ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะ
ครับได้ครับเดี๋ยวเจอกัน โทรบอกผม
น่าจะพลาด
บอกโยก็ได้หรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้
จังหวะนี้น่าจะพลาดแล้ว นะฮะ
เอออย่าเลยครับมาเถอะ
ทิ่มโคนเหรอครับ กินไหม
แค่นี้เอง อ๋อ ได้ครับ สะดวกดีนะ
กินขึ้นไปไหม หรือว่าไง
อืม
ม้ากินไหม ม้ากินไม่ได้นะ
เอาที่ผมไม่มีปัญหา
เม็ดถอยกลับมาก็จะเสียเวลานะ
เออเดี๋ยวเลี้ยงกันเดี๋ยวเลี้ยงกัน
งั้นเขาเข้ามาได้ไหมเข้ามาไม่ได้นะ ยังไงเขาต้องกินนะครับ โอเคครับ ตานี้เป็นตาที่ น่ากลัวแล้วนะฮะก็เราคงเล่นสบายๆแล้วนะครับตอนนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เขาจะมารุกเหรอ เรา จริงๆเราลุกกินนู่นได้นะครับ เอาไหม เอาสิ ครับ นะลุกกินนี่ แล้วก็เดี๋ยวเรากินนี่แล้วก็ ลุกไม่ได้เนาะ แหมข้ามช็อตแต่มันข้ามช็อต เดี๋ยวเราลุกไป ดูว่าเขาจะไปไหน ลุกไปทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาจะต้องลุก แต่เรายังไม่ให้เขาลุก ฉะนั้นเขาจะกลับไปตาเดิมไม่ได้ นะครับ กินก่อนเนาะ กินเพื่อกันตาลุกนะครับ เดี๋ยวเราจะลุก ดีไหม เรือยังไม่ได้ใช้นะครับ อ๋อกินสอง เดี๋ยวเราลุก โอเค เขากินนี่เราลุกก่อนนะฮะเพราะเขายังไงเขามาไม่ได้เราอาจจะได้กินเรือฟรี ถ้าเขาเอามากินเขาเสียเรือนะครับ นอกจากเขาจะเอามากินสองเรา อ้าว เขาไม่กินด้วยนะฮะ เขาไม่กินอย่างนี้มัน มีแผนอะไรอ่ะ ผมก็จะห่วงนะฮะไอ้ตรงนี้เขาจะ ยังไงของเขา ลุกเข้ามากินแน่นอนเขากินสองเขาต้องกินนะฮะ กันไว้ก่อนแล้วกันครับ โอ้เขาลุกไหม ไม่ได้นะ กันไว้ก่อนนะ ดูเชิง กลัวเขาลุกนะ เพราะเขาต้องทำอะไรกับม้าเราสักอย่าง อันตรายนะครับ อันตรายจริงๆ ถ้าเขาลุกนี่ เอานี่ก่อนละกันครับ คือเรือตัวนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ ต้องเอาไปใช้งานซะหน่อยครับ
ไม่ลงเลยเหรอ
ก็ไปดูต่อนะครับว่าเขาจะเอายังไง อ้าว ยอมแพ้เลยครับ
ดูเอ๊มาใครกล้าไม่ได้
ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณครับ
ไข่เจียว